VIGO CAB ราคาไม่เกิน 350,000 ต้องคันนี้เลยค่ะทุกคนค่ะใครกำลังมองหารถ Toyota Vigo เล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะผ่อนสบายๆนะ ราคาเบาๆ ต้องคันนี้เลยนะ นี่เลยค่ะทุกคนค่ะให้ดูตั้งแต่ด้านหน้านะคะคันนี้เป็นสีบรอนซ์ทองแบบนี้ สวยๆ แบบนี้นะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ แล้วชูนี่เลยโลโก้ toyota นะคะสวยมากค่ะทุกคนค่ะ ใครกำลังมองหานะ รีบจัดรีบจองเลยนะจ๊ะ คันนี้นะเป็นล้อกระทะนะ มีฝาครอบจาก toyota มาให้เลยนะคะยางเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะ และนี่เลย มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ ที่ด้านข้างนะ กระจกมองข้างนะ เป็นโครเมียมนะทุกคนตัดกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ ที่เปิดนะก็เป็นโครเมียมนะจ๊ะ ใครจองรถกับเนเน่วันนี้ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลยนะคะ ให้ดูด้านข้างนะคะ สีรถนะสวยมากไม่มีรอยขนแมวแม้แต่นิดเดียวนะคะ ด้านหลังนี่ทุกอย่างเป็นโครเมียมหมดเลยนะคะ ชูโลโก้ขึ้นมาสวยแบบนี้เลยนะ ให้ดูที่นี่เลยค่ะแม็กไลเนอร์ค่ะทุกคนค่ะแม็กไลเนอร์สวยมากนะคะ ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักเลยนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปอาบน้ำนิดนึงบอกเลยว่าสวยค่ะนะคะคันนี้สวยมากๆเลยนะจ๊ะ คันนี้เป็น Smart Cab นะ ราคาแค่ 349,000 บาทค่ะ 349,000 บาท ราคาไม่เกิน 350,000 นะ ราคาไม่เกิน 350,000 นะคะ และนี่เลย บอกแล้วว่าน้องเป็น Smart Cab cab เปิดได้นะจ๊ะ นั่งสบายๆแบบนี้นะคะ ราคาเบาๆ ราคาถูกๆแบบนี้นะคะ ใครอยากได้รีบเลยนะคะ รีบโอนจองเข้ามาเลยนะคะ กระจกนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เกียร์เป็นเกียร์ 5 สปีดนะคะ ใครนะ อยากได้ต้องรีบจองเข้ามาเลยค่ะ โทรหาเน่ๆได้เลยนะที่เบอร์ 097-423-6556 และเบอร์ 064-223-5656 นะคะ ขออนุญาตมองนิดนึง ไปค่ะ ด้านนอกสวยภายในสวยไปดูกันที่ห้องเครื่องค่ะ ห้องเครื่องสวยไหมนะ ห้องเครื่องสวยไหมนะ ใครนะที่แบบครอบครัวไม่ได้ใหญ่มากนะ มองหารถ <coughs> ราคาเบาๆนะ คันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้นะเป็นเครื่อง D4D นะคะคันนี้เป็นเครื่อง D4D นะ Common Rail นะคะ ใครนะที่เป็นสาย toyota ชอบเล่น toyota อยู่แล้วนะ คันนี้นะ เครื่องโคตรแรงนะ เครื่องโคตรแรงนะ ราคาย้ำราคากันหน่อยค่ะ 349,000 บาทค่ะ 349,000 บาท อยากได้โทรเข้ามาเลย 097-423-6556 นะคะ และเบอร์ 064-223-5656 นะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ไม่อยากพลาดรถคันใหม่ รถคันไหนที่สวยๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เลยนะทุกคนนะ สาขาของเรามี 2 สาขาค่ะ มีที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วทางไปโรงเกลืออยู่ขวามือ และอีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ที่บ้านเก่าซอย 12อำเภอพานทองนะคะจังหวัดชลบุรีนะคะ ชอบคันไหน ต้องจองกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะกดไลค์กดแชร์ได้เลยจองกับเนเน่วันนี้ฟิล์มติดให้ใหม่นะคะยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นอยากได้รีบโทรจองเข้ามาค่ะรีบโทรจองเข้ามาเลยโอ้ยนะคะทุกคนคะ ไปค่ะนึกถึงรถบ้านนึกถึงรถมือสองสวยๆแบบนี้ต้องนึกถึงนี่เลยสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เนเน่นะจ๊ะวันนี้ bye bye จ้า